กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive โดยคลิปนี้ก็จะมาสรุปในส่วนของตู้กาชาที่ผู้เล่นใหม่ควรลงทุนนะครับมีตู้กาชาตู้ไหนบ้างเราไปดูกันเลยครับแต่ก็อย่าลืมในส่วนของผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิก เลย เอาละครับผมอย่างแรกครับเราจะขอพูดในส่วนของไทม์ไลน์ตู้กาชากันก่อนนะครับนะโดยอันนี้ครับจะเป็นไทม์ไลน์ตู้กาชาตั้งแต่เดือนมีนานะครับนะจนถึงเดือนสิงหานะครับก็อย่างที่เห็นครับว่าทางเราเนี่ยได้มีการวงกลมนะครับในส่วนของตู้กาชาที่ควรจะต้องเปิดกันนะครับนะโดยวงกลมสีแดงครับเป็นตู้ที่ควรจะเปิดอย่างยิ่งนะครับนะควรจะมีติด ID โดยแน่นอนครับผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไป กระจุกอยู่ที่เดือนสิงหานะครับนะเพราะว่าเดือนสิงหาเนี่ยจะเป็นช่วงกิจกรรมของตู้ festival นะครับนะซึ่งจะเป็นตู้ที่มีตัวละครโหดๆครับเข้ามารวมอยู่ในตู้นี้กันเยอะมากนะครับนะ และก็แน่นอนครับผมรวมถึงในส่วนของอัตราเพิ่มออกในส่วนของกาชาออก3ดาวนะครับนะก็มีเพิ่มตรงช่วงนี้ด้วยครับดังนั้นเนี่ยเดือนสิงหาครับผมคือเดือนที่เราควรจะต้องทำการเก็บเพชรนะครับผมนะให้เยอะที่สุดเพื่อที่จะเอามาลงทุนกับช่วงเวลานี้นะครับนะ โดยตัวเกมของBlueArchiveครับจะให้เพชรเฉลี่ยนะครับนะฟรีมาจากการเข้าร่วมกิจกรรมเกมรวมถึงในการแจกของรางวัลต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น quest รายวันเอ่ยหรืออีเวนต์ต่างๆเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 10,000 เพชรนะครับบวกลบบวกต่ำก็ประมาณเกินพันกว่าเพชรนะครับนะดังนั้นเฉลี่ยเนี่ยจะประมาณ 1 เดือนนะครับผมเราจะสามารถเก็บเพชรได้ประมาณ 10,000 เพชรครับถ้าเกิดเราทำ quest หรือกิจกรรมครบทุกอย่างนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับนะ แน่นอนครับผมว่าตู้กาชานะครับผมนะก็มีเยอะมากเลยในส่วนของตู้ที่ควรเปิดบางคนก็สะสมเพชรกันไม่ทันดังนั้นครับวันนี้นะครับผมนะเราก็จะมีในส่วนของตารางเพิ่มเติมในส่วนของตู้ที่ควรกดมากที่สุดนะครับนะอ่ะอันนี้คือในส่วนของ เป็นตู้กาชานะครับนะที่ทางช่องเราเนี่ยสรุปนะครับในส่วนของตู้ที่ ควรเปิดนะครับนะเราคัดมาเฉพาะตู้ที่วงกลมสีเหลืองกับสีแดงนะครับนะเราจะไม่เอาทุกตู้นะครับโดยหลักๆครับนะอันแรกเลยก็คือในส่วนของช่องที่จะเข้ามาเป็นตู้เดือน8หมดเลยนะครับนะตู้เดือนสิงหาหมดเลยเป็นตู้ festival หมดเลยครับโดยตู้นี้เนี่ยจะมี ตัวละครหน้าตู้นะครับหรือตัวละครที่เราสามารถจะการันตีเลือกได้ 2 ตัวละครครับผมก็คือตัวของฮีนาชุดเรสนะครับนะแล้วก็โฮชิโร่ซัมเมอร์นะครับส่วนฮานาโกะซัมเมอร์มิกะนะครับผมแล้วก็วากาโบครับจะเป็นตู้หลุดนะครับนะจะไม่สามารถเลือกหน้าตู้ได้นะดังนั้นก็ต้องภาวนาให้ออกตัวละครพวกนี้ครับผมตอนกดกาชา2ตัวละครนี้นะ โอเคนะครับในส่วนของตู้ festival นะครับนะทีนี้ครับผมก็จะเหลือในส่วนของตู้อักโกะนะครับนะ ตู้มาโคโตะนะครับมุสกิปีใหม่ครับแล้วก็2ตู้ธรรมดาทั่วไปก็คือฮิมารินะครับผมแล้วก็ตัวของอาโกะนะครับนะอาโกะก็ตอนที่ทำอยู่นี่ก็คือ ตู้นี้ก็เข้าพอดีนะครับนะโดยหลักๆนะครับนะตัวของอาโกะเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในส่วนของบอส content ใหม่นะครับนะแล้วก็พอจะเอาไปเล่นในส่วนของบาร์ content ได้บ้างส่วนบาโคโตะครับจะเป็นเอาไว้ลุยเชเซตนะครับนะก็ถือว่า2ตัวนี้ก็เป็นตัว limited ทั้งคู่นะครับกว่าจะวนกลับมาก็ปีกว่าๆเหมือนกันมุสกิปีใหม่นะครับนะก็เป็นตัวที่ค่าคอถูกเอาไปใช้ลุยด่านได้ดีแล้วก็เอาไปใช้ผ่าน content นะครับ challenger ได้นะครับนะปัจจุบันยังหาคนที่มีตัวละครสีฟ้าตีกว้างขนาดนี้ยังไม่มีนะครับนะแน่นอนครับผมว่าเราสามารถใช้ตัวของฮานาโกะแทนได้นะถ้าเกิดใครโชคดีนะครับนะก็ว่ากันไปกันละกันนะใครที่มีฮานาโกะอยู่แล้วก็รอดไปนะครับนะแต่แนะนำจริงก็คือมีมุสกิปีใหม่แยกตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคตามไปด้วยนะครับส่วนตัวของฮิมาริกับอาโกะนี่2ตัวนี้เป็น2ตัว base พื้นฐานที่ทุก ID ควรมีติดนะครับนะแน่นอนเขาบอกว่าหลังๆเนี่ยมันจะมีตัวของอารุนะครับผมนะชูตุเรสแล้วก็ตัวของฮาเลแคมปิ้งนะครับนะทำหน้าที่คล้ายกันเลยอารุนี่จะมาแทนอาโกะนะครับผมแล้วก็ฮิมาริก็จะไปตัวของฮาเลมาแทนแต่เอาจริงๆเนี่ยตัวดั้งเดิม2ตัวละครนี้ยังเป็นตัวละครที่ใช้งานง่ายนะครับผมเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มากกว่าผู้เล่นเก่าเยอะนะ ต่อมาครับผมนะก็คือตัวระดับ B นะครับผมนะก็จะมีตัวของคายาโกะนะครับนะคายาโกะปีใหม่ฮาเลแคมปิ้งนะครับแล้วก็อารุชุดเดสครับพวกนี้ไม่ใช่ limited นะแต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ช่วยได้เยอะมากในเรื่องของการ ทดแทนนะครับผมในส่วนของใครที่ขาดตัวละครตัวอื่นไปนะครับนะก็ยิ่งถ้าเกิดเป็นคอนเทนต์ tournament เนี่ยยิ่งขาดไม่ได้เลยนะครับนะควรมีติด ID อย่างยิ่งเลย ต่อมานะครับผมจะเป็นซีรีส์ limited ครับผมแต่เป็น limited สายอวยหรือประมาณว่าเอามาเก็บสะสมหรืออาจจะไม่มีบทบาทมากในส่วนของการลงตีบอสแต่ของอวยแล้วครับนะหลอกอวยก็จะประมาณนี้ใครที่มีเพชรนะครับผมเหลือก็สามารถเอามาลุยได้นะน่าสนใจสุดน่าจะเป็นตัวของซีรีส์คารินบันนี่เกิลนะครับนะเพราะว่าซีรีส์คารินบันนี่เนี่ย นอกจากสวยแล้วนะครับนะยังสามารถเอาไปใช้ลุยในส่วนของ raid boss เปโรซิล่านะครับนะในอาคารนะครับนะซึ่งปัจจุบันนี้คือหายไปเลยนะครับนะก็เลยไม่รู้ว่าจะกลับมาโชว์เทพอีกเมื่อไหร่ในส่วนของคาริบันนี่ครับเนรุก็ผุดๆโผล่ๆได้ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับนะแต่ถ้าเกิดถามว่าตอนนี้ฮิตใครเยอะสุดในส่วนของสีแดงเนี่ยก็น่าจะเป็นอิซึมิมากกว่านะ อ่ะโอเคนะครับนะแล้วก็ตัวของเลกันนะครับผมตู้ collab ครับผม2ตู้นี้นะก็ต้องบอกเลยว่าสายอวยมากกว่าหลักๆนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นตู้ collab แล้วครับนะใครอยากจะสะสมเพื่อมีความชอบก็จัดไปได้นะครับ เอาล่ะต่อไปก็คือตู้ทั่วไปนะครับผมนะก็จะเป็นตู้ของฮัตสึโกะนะครับชูกุเระออนเซ็นและก็คิเคียวนะครับนะตัว2ตัวนี้ผมไม่ได้วงไว้นะครับนะไม่ได้วงไว้ในส่วนของตู้ช่วงต้นก่อนหน้านี้นะครับนะ แต่ต้องบอกเลยว่าตัวของฮัตสึโกะครับผมนะกับตัวของชิกุเระนะครับผมค่อนข้างจะถือว่ามีประโยชน์มากในเรื่องของการช่วยฮิวทีมนะครับคิเคียวครับตัวละครสำคัญมากที่สุดแล้วในส่วนของตัว support กระสุนม่วงนะครับนะแน่นอนว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้คิดจะตีบอสจริงๆจังๆในส่วนของบอสม่วงก็สามารถยืมเพื่อนได้นะแต่ไงก็ควรจะมีตัวของฮานาโกะติด ID ไว้เป็นของตัวเองนะครับนะส่วนคิเคียวรอหลุดเอาก็ได้และยืมเพื่อนเอามาครับสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือตู้ปัจจุบันตอนที่ทำคลิปอยู่ดีครับนั่นก็คือตู้ของ อิจิกะนะครับผมคาซึมินะครับแล้วก็ตัวของคายาโกะชุดเรสนะครับนะก็ตามนี้เลยอ่ะก็ใครที่ไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยตู้กาชามีเยอะแยะนะครับนะตาแมวก็วงไว้หลายตู้มากไม่รู้ว่าจะเปิดตู้ไหนนะครับสามารถใช้ตารางตู้นี้ครับผมเพื่อประกอบในส่วนของความสำคัญนะครับนะในการเตรียมเพชรนะครับนะตรงส่วนนี้ได้นะครับนะก็ใช้ตารางนะครับผมอันนี้กับอันนี้ประกอบเอาก็แล้วกันตามความชอบนะครับ ผมไม่ได้เอาสีเขียวมาลงทุกอันนะเพราะส่วนใหญ่สีเขียวมันจะเป็นสังกัดพวกสายอวยมากกว่าเลยจะไม่จำเป็นต้องข้ามก็ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดตัวไหนที่สีเขียวที่มีความสำคัญนะครับผมก็จะเอาเข้ามาในตารางนี้ก็แล้วกันเอาละครับก็จบกันไปเรียบร้อยครับผมในส่วนของสรุป ตัวละครตัวไหนที่ผู้เล่นมือใหม่ควรลงทุนนะครับนะคลิปนี้ก็คงจะมาสรุปเพียงเท่านี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจแก่ช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ